ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามมาซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับการผจญภัยต่างโลกของลามาริสและเวอร์ดล่าก่อนที่การต่อสู้ของคามานจะได้เริ่มต้นขึ้นบทก็ได้ตัดมาฝั่งของชาชามันมีอยู่หลายครั้งที่ชาชาก็เชื่อว่าเธอจะไม่แปลกใจอีกต่อไปในสิ่งที่เวอร์ดล่าได้ทำโลกใบนี้ที่ทรัพยากรหายากมากแต่ลามาริสก็สามารถสร้างน้ำบริสุทธิ์ขึ้นมาได้ส่วนบาเลต้าก็เคยซ่อมแซมเครื่องจักรกลใดๆที่ใครๆก็มองว่ามันยากมากที่จะซ่อมแซมและเขาเองก็ได้ทำมันราวกับว่าเป็นเรื่องที่ง่ายดายและเวลล่าก็ได้นำอาหารออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้สำหรับชาชาแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ปกติแต่มันก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นคามาและเหล่าลูกทีมของเขาต่างก็เป็นที่หวาดกลัวของใครหลายคนแต่เบเลต้าก็สามารถจัดการกับพวกเขาได้อย่างง่ายดายและลามาริสก็ได้ใช้ปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดและอธิบายไม่ได้ราวกับว่ามันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่สุด และเมื่อวาดาร่าได้ต่อสู้กับพวกสัตว์อสูรเขาได้ต่อยมันและขับไล่พวกบีดอสูรที่มองดูราวกับว่ามันจะเป็นศูนย์รวมของความสิ้นหวังดังนั้นชาชาจึงได้สาบานว่าเธอจะไม่ตกใจอีกต่อไปแม้ว่ารถถังมันจะถูกดัดแปลงและสร้างรถโดยสารขึ้นมาชาชาก็ยังพูดอะไรไม่ออกและนิ่งเงียบอยู่บางทีเธอก็อาจจะพูดอะไรไปบ้าง แต่เธอก็กั้นเอาไว้ให้มากที่สุดเวดาร่าและคนอื่นๆก็ดูแปลกอย่างเห็นได้ชัดไม่สามารถวัดได้ตามมาตรฐานของโลกใบนี้และชาชาก็ได้เข้าใจว่าจะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องตกใจกับทุกสิ่งและชาชาเองก็ได้กล่าวออกมาว่าเป็นไปได้ยังไงทำไม นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ชาชาได้ทำได้เพียงแค่ตะโกนออกมาเมื่อเธอได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของเธอท้ายที่สุดแล้วพวกเธอเองก็กำลังถูกล้อมรอบไปด้วยไฟนรกชีวิตของพวกเธอก็ควรจะถูกเผาทิ้งและนั่นก็คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น แต่มันไม่ร้อนเลยเธอไม่ได้สบายใจแม้แต่น้อยแต่มันก็ดูไม่จริงเลยชาชาก็สงสัยว่าเธอกำลังฝันไปหรือเปล่าและชาชาก็คิดว่าใช่ฉันต้องตายแน่ๆความฝันนี่มันเป็นความฝัน ไม่มันน่าแปลกใจที่มันไม่ร้อนและฉันก็ตายไปแล้วเหรอและกำลังมองดูโลกต่อไปเพราะว่าความเสียใจทั้งหมดของฉันเหรอ ชาชาได้พยายามอย่างหนักที่จะเกลี้ยกล่อมตนเองว่านี่มันเป็นความจริงอย่างไรก็ตามเวดาร่าก็ได้หัวเราะใบหน้าของชาชาเฮียฮ่าโอ้ชาชาเธอนี่มันโง่จริงๆเธอก็ควรจะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและยอมรับมันหลังจากที่เวดาร่าได้พูดเช่นนั้นลามาเลก็ตอบว่า ถูกต้องฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงได้คิดว่าสิ่งนี้มันจะใช้ได้ผลกับท่านอาจารย์ เวลาและลามาเลได้พูดราวกับว่าได้ยินเสียงความคิดของชาชาและชาชาเองก็ได้รู้สึกรำคาญ ในสายตาของชาชาเห็นได้ชัดว่าตอนนี้ก็เป็นสภาวะฉุกเฉินมันก็ควรจะเป็นจุดจบสำหรับพวกเธอและมันก็ควรจะสายเกินไปแล้วที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆด้วยเหตุนั้นชาชาจึงได้พูดออกมาว่าแต่ฉันจะยอมรับสิ่งนี้ได้อย่างไรโอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงชาชาได้ตะโกนถามเวดาล่าและลามาริจึงได้พยักหน้า ท่านอาจารย์ข้าเองก็อยากรู้เหมือนกันข้าเองก็รู้สึกประหลาดใจอยู่นิดหน่อยแต่ก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่แต่มันเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ฉันอยากให้คุณช่วยอธิบาย ลามาริโล่งใจที่เธอได้รับการคุ้มครองแต่เธอเองก็ประหลาดใจอยู่เหมือนกันกับชาชาตอนนี้เธอก็กำลังบินไปรอบๆตัวของเวลาล่าและขอให้เขาช่วยอธิบายเวลาล่าจึงได้พยักหน้าราวกับว่ามันช่วยอะไรไม่ได้ และเขาจะได้พูดออกมาว่าข้าคิดว่าข้าต้องอธิบายแล้วล่ะแต่มันก็เป็นอย่างที่เห็นมันเป็นไปตามแผนการที่วางเอาไว้ข้าได้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา และเราเองก็ได้จุดชนวนกับดักของพวกมันโดยตั้งใจ และได้สร้างเปลวเพลิงอันมหัศจรรย์นี้ขึ้นมาพวกศัตรูทั้งหมดจะมองมาที่พวกเราในตอนนี้และแผนการก็เป็นไปได้ด้วยดี เวลาล่าก็ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจชาชาและลามาเลก็ได้มองหน้ากันอย่างตกตะลึง ในกลุ่มต่อต้านคนอื่นๆก็ได้มองดูพวกเขาและกลืนน้ำลายพวกเขาก็ยังคงสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่รู้ว่าจะโต้ตอบอย่างไรชาชาก็มีหน้าที่บทบาทของเธอไม่ใช่แค่ทีมเบี่ยงเบนความสนใจที่ชาชาเป็นผู้นำเท่านั้นในตอนนี้ที่อยู่ที่นี่นักรบผู้มากประสบการณ์จำนวนมากที่ถูกส่งมาจากฐานทัพอื่นๆเพื่อที่เข้าร่วมกับพวกเขา ชามาได้ใช้เวลาในคืนวันก่อนเพื่อโน้มน้าวให้กลุ่มต่อต้านคนอื่นๆได้ลงมือทำและก็จะไม่มีอนาคตสำหรับพวกเขาหากว่าพวกเขาไม่ย้ายไปในตอนนี้ดังนั้นพวกเขาจึงได้ส่งกองกำลังทหารราวกับว่านี่มันก็เป็นศึกสุดท้ายสำหรับพวกเขา และตอนนี้พวกเขาเองก็อยู่ที่นี่ภายใต้คำสั่งของชาชาและในทางหนึ่งชีวิตของพวกเขาเองก็อยู่ในกำมือของชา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 ก็เห็นว่าพวกเขาก็กำลังมองดูตนเองอยู่ดังนั้นชาชาจึงได้พูดออกมาด้วยความมุ่งมั่นเออกล่าวในหนึ่งตอนนี้พวกเราติดกับดักของศัตรูแล้วเหรอและมันก็เป็นไปตามที่พวกเราต้องการใช่ไหมดังนั้นในขณะที่มันก็อาจจะไม่รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะแผดเผาพวกเราอุณหภูมิรอบตัวของพวกเราก็เกินกว่าสามสิบล้านองศาเออและในตอนนี้พวกเรามีชีวิตอยู่ได้อย่างไร ชาชาได้ถามเวลาล่าอย่างลังเลชาชาก็ดูสุภาพแต่ว่าบางอย่างมันก็ถูกสงวนเอาไว้ราวกับว่าเธอก็ยังไม่ยอมรับสิ่งที่เธอได้พูดออกมาทั้งหมดสมองของชาชาก็กำลังวัดอุณหภูมิที่บ้าคลั่งรอบตัวของพวกเธอเธอควรจะตกใจกับความสามารถในการคำนวณที่เพิ่มขึ้นของเธอแต่ชาชาก็มุ่งความสนใจไปที่ผลลัพธ์เพียงแค่อย่างเดียว มันยากมากที่จะเชื่อแต่ว่าในตอนนี้มันมีอยู่หกจุดที่ Aether Ring Barrier ได้เกิดขึ้น มันได้ใช้ความร้อนเป็นแหล่งพลังงาน แต่ไปที่รังสีความร้อนยังคงแผดเผาอย่างดุเดือด มันก็จะไม่หายไป มันจะยังคงอยู่ในรูปทรงกลม และในพื้นที่พื้นที่สงบเงียบนี้เอง ที่พลังงานมหาศาลได้ถูกผนึกเอาไว้ มันเป็นพลังงานที่ท้าทายจินตนาการ และเปลี่ยนสสารทั้งหมดให้กลายเป็นฝุ่นผง พลังงานปรมาณูระเบิดที่มันได้เกิดขึ้นมีทั้งหมดอยู่หกจุดได้ถูกผนึกเอาไว้จากชั้นบรรยากาศที่เหลืออยู่ และพลังได้ถูกผลักดันไปที่ศูนย์กลาง มันไม่มีที่สำหรับจะให้พวกผู้ลี้ภัยได้หลบหนี และผู้ที่ถูกกักขังอยู่ภายในก็จะได้รับผลกระทบจากความร้อนที่แผดเผา และเมื่อเพิ่มแรงกดดัน และผลกระทบที่ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นคือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น หกทรราช กับดักที่เวลล่าได้พูดถึง และมันก็ต้องแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาอาวุธของจักรวรรดิ ชาชาคาดเดาได้มาก แล้วก็ในตอนนั้นทำไมพวกเราทุกคนถึงยังคงมีชีวิตอยู่ นั่นคือความคิดในอารมณ์ของชาชา เธอไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจของเธอเอาไว้ได้ ณ ตอนนี้พวกเขาก็อยู่ภายในอาวุธพิเศษ แต่ว่าพวกเขาก็ยังคงสามารถมองเห็นและพูดคุยกันได้ ในตอนนี้ชาชาก็พยายามที่จะลบมันออกไปจากความเป็นจริง เธอไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะเริ่มต้นที่ไหนถ้าเขาจะถามคำถาม แต่ถึงกระนั้นปฏิกิริยาของเวดาร่ามันก็บ่งบอกว่าชาชาก็เป็นคนโง่ และนั่นก็ค่อนข้างที่จะหยาบคาย ไม่เห็นเป็นเรื่องของความโง่เขลา ในตอนนั้นเวดาร่าจึงได้พูดว่า เธองี่เง่า ใช้หัวของเธอสักหน่อย อย่างที่ฉันได้พูดไปแล้ว ฉันก็รู้ว่าจะต้องมีกับดัก และเหตุใดฉันจึงไม่ได้ใช้มาตรการที่จำเป็น เพื่อกำจัดสิ่งเหล่านั้น พอได้เช่นนั้นชาชาจึงได้พูดว่าไม่ไม่ อย่างแรกเลยคุณรู้ตอนไหนว่ามันมีกับดักอยู่ เวดาร่าได้ตอบอย่างไม่ได้ใส่ใจ แต่เขาเองก็ได้รีบตอบคำถามของชาชา และที่จริงชาชาก็ระวังกับดักของศัตรูอยู่ด้วย แต่เธอเองก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีกับดักจริงหรือไม่ เธอก็เลยได้ถามคำถามกับเวดาร่า และเวดาร่าก็พูดว่าอะไรเขียนได้ชัดว่าผู้หญิงที่มีชื่อว่าเจกิวอะไรนั่นก็กำลังโกหกพวกเราอยู่ ตัวข้าก็แน่ใจว่าพวกเธอทุกคนก็สังเกตเห็น แต่มันก็เป็นไปได้ไหมที่เธอจะไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้น อีกครั้งหนึ่งเวดาร่าก็ได้ตอบราวกับว่าสิ่งนี้ก็เป็นเรื่องง่ายมาก ชาชาจึงได้หันไปหาลามาริสเพื่อขอความช่วยเหลือ เออท่านลามาริสท่านรู้เรื่องนี้หรือไม่ หลังจากได้ฟังคำถามของชาชา ลามาริสจึงได้พูดว่าอะเออ ฉันเอง โอ้ แน่นอน ใช่ ผู้หญิงคนนั้นก็น่าสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว ดวงตาของลามาริสก็ได้เปลี่ยนไปอย่างไม่ได้สบายใจในขณะที่เธอได้พูดอย่างนั้น สัญชาตญาณของชาชาก็บอกว่าเธอเองก็กำลังโกหกอยู่ แต่เธอก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วชาชาจึงไม่ได้ทักท้วงอะไรออกมา ไม่ว่าในกรณีใดลามาริสก็ไม่มีประโยชน์อะไรในที่แห่งนี้ ในขณะที่วาดาร่าก็ดูเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้อย่างน่าเหลือเชื่อ และเขาเองก็ต้องอธิบายให้คนอื่นได้ฟัง เออ คุณวาดาร่าคะ ถ้าคุณต้องการ คุณก็ช่วยอธิบายให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหม ว่าคุณได้ค้นพบกับดักได้อย่างไร และทำไมคุณถึงได้สงสัยตัวของเจกิว ชาชาได้เปลี่ยนคำพูดกับเวดาร่าและถามออกไปตรงๆ เนื่องจากการกระทำของเวดาร่ามันได้ถูกกำหนดโดยอารมณ์ของเขา และเขาเองก็อาจจะปฏิเสธคำอธิบาย แต่ก็ไม่มีอะไรอื่นที่ชาชาจะสามารถทำได้ ขณะนี้พวกเขาทุกคนเองก็ถูกกักขังอยู่ในเปลวเพลิง และถ้าเปลวเพลิงแห่งความร้อนที่อยู่รอบตัวของพวกเธอได้หายไป Aether Ring Barrier ก็จะคงอยู่ตลอดไป และมันก็น่าแปลกที่เวดาร่าได้ตอบคำถามของชาชาอย่างมีอารมณ์ขัน อืม เออ พอแล้วละท้ายที่สุดมันก็ต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อยสำหรับ พาราดอกของฉัน เพื่อที่จะควบคุมพลังวายุด้วยพลังงานนี้ ดังนั้นฉันเองก็จะอธิบายให้เธอฟังเพื่อเป็นการฆ่าเวลา เวดาร่าก็ได้พูดอย่างเย่อหยิ่งในขณะที่เขาได้เริ่มอธิบาย คำบางคำก็ไม่สมเหตุสมผลสำหรับชาชา แต่มันก็เป็นแบบนั้นอยู่เสมอมา ดังนั้นชาชาจึงได้ฟังโดยไม่ได้ขัดจังหวะการพูดคุยของเวดาร่า ในขณะที่เวดาร่าก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ แต่ปัจจุบันเขาก็อยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยม ดังนั้นเขาจึงได้ตอบคำถามของชาชาอย่างร่าเริง สิ่งที่กระตุ้นความสงสัยของเวดาร่าก็คือจังหวะเวลาของเจกิล เจกิลได้มาถึงฐานทัพหลังจากที่พวกเวดาร่าได้แยกทางกับมิเชล มันก็เกือบจะเหมือนกับว่าเธอเองก็กำลังร้องขอให้พวกเวดาร่าสงสัยในตัวเธอ และตามคำอธิบายของเจกิล มิเชลเองก็ถูกจับตัวไปแล้ว และเวดาร่าเองก็อดไม่ได้ที่จะสงสัยในเรื่องนี้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามเวดาร่าก็พูดว่า เจกิลเธอได้บอกว่ามิเชลไม่สามารถใช้พลังของเธอทั้งหมดได้ เพราะว่ากลัวว่าจะสร้างความเสียหายให้กับเมือง ดีล่ะถ้าอย่างนั้นทำไมเธอถึงไม่หนีไปล่ะ ถ้าเจกิลสามารถหลบหนีออกมาได้ มิเชลก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรในการหลบหนี พอได้ฟังเช่นนั้นชาชาจึงได้พูดว่า ก็เออฉันก็คิดว่ามันก็เป็นเพราะว่านายพลจิตตอเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นเพราะว่านายพลมิเชล รั้งเขาเอาไว้เพื่อให้ตัวของเจกิลได้หนีออกมา ชาชาได้ประท้วงคำพูดของเวดาร่าเช่นนั้น แต่ว่าเวดาร่าจึงได้ส่ายหน้าพร้อมกับพูดว่า ดูนี่สิพลังงานของมิเชลนั้นยิ่งใหญ่ ตัวข้าก็คิดว่ามิเชลอาจจะแข็งแกร่งกว่าตัวเบเลต้า และข้าก็ไม่สามารถทำพลังนั้นซ้ำขึ้นมาใหม่ได้ พลังที่ข้าให้เจ้ากับคามานนั้นมันก็หมายความว่า มีความลับบางอย่างอยู่ในเครื่องปฏิกรณ์กำลังของเธอที่แม้แต่รามาริสเองก็ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ แต่มันก็ไม่เป็นอะไรหรอก ประเด็นก็คือ ไม่มีทางที่ฉันจะไม่ทันสังเกตเห็น ว่ามีคนที่มีพลังงานมากขนาดนี้ได้เข้าสู่สภาวะการต่อสู้ ข้าแน่ใจว่าภายในไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ข้าไม่ได้ตรวจพบพลังงานมหาศาลดังกล่าวเลย กล่าวในหนึ่ง มันไม่ได้มีการต่อสู้เกิดขึ้น เป็นความจริงที่วาดาร่ากำลังพยายามที่จะถอดรหัสกฎของโลกใบนี้อยู่ ดังนั้นวาดาร่าก็จะสามารถตรวจสอบพลังงานระดับนั้นได้ในทันที และนั่นก็เป็นข้อพิสูจน์ว่ามิเชลไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ใดๆเลยในช่วงวันที่ผ่านมา ในฐานะที่เป็นคนที่สังเกตเห็นสิ่งนี้เวดาร่าก็หวังว่าจะได้รับความเคารพจากชาชาและคนอื่นๆ เวดาร่าจึงได้รู้สึกดีขึ้นมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เกิดขึ้น นี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเวดาร่า ในตอนนั้นตัวของลามาริสจึงได้พูดว่า ใช่ ตอนนี้ฉันก็มองออกแล้ว แม้ว่ามันจะยังคงเป็นงานที่ดีที่สุดของเราจนถึงปัจจุบัน แต่พลังงานการขับเคลื่อนไม่ใช่สิ่งที่ข้าได้คาดเดาเอาไว้ แต่ข้าก็คิดว่าบางทีเครื่องยนต์ที่เปลี่ยนทาง เครื่องปฏิกรณ์เทอร์โมนิวเคลียร์อยู่ที่ขีดจำกัดของมันแล้ว พอในเช่นนั้นเวดาร่าก็พูดว่าลามาริสเราไม่ได้พูดถึงเรื่องพลังงานในตอนนี้ ปัญหาปัจจุบันก็คือสาเหตุที่เจกิวต้องการให้เราคิดว่ามิเชลก็กำลังถูกจับกุมอยู่ พอได้ฟังเวดาร่าพูดเช่นนั้นชาชาจึงได้พูดว่าทำไมล่ะคุณหมายถึงอะไร เวดาร่าเองก็สนใจในเครื่องยนต์นี้เช่นกัน แต่พวกเขาเองก็สามารถพูดถึงเรื่องนี้ได้ในภายหลัง และเวดาร่าจึงได้พูดประเด็นของเขาขึ้นมาว่า ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่เจกิวพูดนั้นเป็นจริงแค่ไหน แต่อะไรคือเหตุผลของพวกเขาที่ทำให้มิเชลมีชีวิตอยู่ เวดาร่าก็ตอบด้วยคำถาม ดังนั้นตัวของชาชาจึงได้พูดว่า นั่นก็เป็นเพราะว่านายพลมิเชลก็เป็นผู้ว่าการและเป็นผู้ปกครองเมือง ที่เป็นเหมือนกับราชา ใครจะรู้ว่าการตายของเธอมันจะส่งผลกระทบต่อเมืองเขียต้าอย่างไร นอกเหนือจากนี้เธอเองก็ยังคงเป็นเจ้าหญิง ในขณะที่นายพลจิตตอก็เป็นวีรบุรุษและได้รับความไว้วางใจมากที่สุดจากจักรพรรดิเขาจะไม่ฆ่านายพลมิเชลด้วยตัวของเขาเอง ในความคิดเห็นของชาชา แม้ว่านายพลจิตตอฟจะมีหลักฐานที่ชัดเจนว่ามิเชลก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มต่อต้าน แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะประหารชีวิตเธอ ชาชาจึงได้ยืนการเช่นนั้น เวดาร่าก็เข้าใจและคิดเช่นนั้น แต่เขาเองก็แสร้งทำเป็นว่าเขาก็รู้เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา และเวดาร่าก็พูดว่า แน่นอน และเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ว เรื่องที่ว่ามิเชลกับนายพลจิตตอฟอะไรนั่นได้ต่อสู้กัน มันจะไม่น่าสงสัยมากกว่าหรือ หลังจากที่เวดาร่าได้ถามเช่นนั้น ลามาริก็พูดว่า แต่ถ้ามีคนคิดว่ามิเชลก็เป็นตัวขัดขวางจริงๆ พวกเขาจะไม่พยายามฆ่าเธอเหรอ มันก็ดูเหมือนว่าจะง่ายกว่าในการจับกุมตัวเธอ ลามาริก็มักจะไม่ค่อยคิดอะไร และนี่มันก็เป็นข้อสังเกตที่เฉียบแหลม อย่างน่าประหลาดใจ เวดาร่าเองก็ได้เริ่มโวยวายอยู่ภายในใจ เธอพูดว่าอะไรนะ ลามาริส ฉันเองก็เพิ่งจะสรุปเรื่องต่างๆ ได้น่าประทับใจมากแล้วแท้ๆ แล้วทำไมเธอถึงได้ถามคำถามอื่นขึ้นมาอีกล่ะ ขณะที่เวดาร่าก็สงสัยว่าจะต้องทำอย่างไร ชาชาจึงได้เข้ามาช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ ไม่หรอกท่านลามาริส มันก็เหมือนกับที่คุณเวดาร่าได้พูดออกมา ชาชาจึงได้พูดอย่างช้าๆราวกับว่าเธอเองก็กำลังคิดหนักและในขณะเดียวกันเวดาร่าก็คิดในใจอีกว่าโอ้ชาชาเธอทำได้พยายามเข้าเวดาร่าก็ให้กำลังใจชาชาอยู่ภายในชาชาก็ได้พูดต่อไปอย่างไม่ได้ใส่ใจอะไร มันเป็นความจริงที่ดูเหมือนว่ามันจะง่ายกว่าที่ฆ่านายพลมิเชล แต่ถ้าพวกเขาคิดว่าเธอจะเข้ามาขวางทาง อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาถึงเหตุผลที่พวกเราเพิ่งจะพูดคุยกัน ไม่มีเหตุผลที่ดีพอที่จะจัดการกับเธอและถ้าลองคิดดูว่า ชาชาก็กล่าวว่านี่เป็นหลักฐานที่ดีที่สุดที่พิสูจน์ว่าเจกิลก็กำลังโกหกอยู่ การนำเสนอหลักฐานการจับกุมและดำเนินการทางการทหารที่เซนเทาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่การประหารชีวิตโดยกิตตอบในทันทีเป็นเรื่องยากมากที่จะเชื่อและในระหว่างนั้นผู้นำกองกำลังจึงได้พูดออกมาว่าฉันเองก็เชื่อในตัวเธออย่างรวดเร็วแต่ตอนนี้เมื่อมาคิดดูแล้วคนที่ระมัดระวังตัวเช่นนายพลมิเชลจะไม่ไปต่อต้านจักรวรรดิอย่างโง่เขลาด้วยวิธีการที่กล้าหาญเช่นนี้ดังนั้นเธอก็คงจะต้องติดกับดักอะไรบางอย่างผู้นำกองกำลังสนับสนุนได้พยักหน้าให้กับคำพูดของชาชาชื่อของมิเชลก็เป็นที่โด่งดังจากกลุ่มต่อต้านและการรู้ตำแหน่งและความสำเร็จของเธอก็จะทำให้พวกเขาเชื่อในทฤษฎีของชาชาและต่อมาลามาริก็พูดว่า ฉันเข้าใจแล้วมิเชลก็คงจะไม่คิดเลยว่าผู้หญิงคนนี้ที่ไว้ใจได้มากที่สุดจะทรยศต่อเธอ และตัวฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบาเลต้าจะทรยศต่อฉัน และเป็นเช่นนั้นการคาดเดาของลามาริจึงได้กลายเป็นความเป็นจริงเวดาร่าจึงได้พยักหน้าให้กับลามาริสและต่อมาเวดาร่าจึงได้พูดว่าดังนั้นฉันได้เข้าใจแล้วและฉันก็รู้มาโดยตลอดนั่นคือเหตุผลที่ฉันได้ทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะปกป้องพวกเธอทุกคนและจากที่เขาได้พูดเช่นนั้นเวดาร่าจึงได้หัวเราะจากนั้นเวดาร่าก็ได้เห็นคุณลักษณะของความเคารพที่เขาได้ดึงดูดและรู้สึกถึง ความพึงพอใจอย่างมากมันเป็นไปได้โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรแต่ว่าทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่เรื่องบังเอิญเวดาร่าเขาไม่ได้มีความสงสัยเลยแม้แต่น้อยในตอนที่เขาได้พูดคุยกับเจกิลและเขาเองก็ได้เพียงแค่จัดการกับระเบิดหกทรราชเท่านั้นเพราะว่าเขาก็ได้สร้างบาเรียเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อนเมื่อพวกเขาได้รวมตัวกันทั้งหมดมันไม่ใช่เพราะว่าเวดาร่าได้ทำนายกับดักเอาไว้ล่วงหน้าพวกเขาทั้งหมดก็จะอยู่รอดได้ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและนั่นก็คือเงื่อนไขของพาราดอกที่เวดาร่าต้องรักษาเอาไว้และมันก็ง่ายพอๆกับการหายใจของเขานี่มันก็เป็นเพราะว่าทักษะขั้นสูงสุดของเวดาร่า Ultimate Flow พลังอยากรู้อยากเห็นของเวดาร่าซึ่งมันก็มีความสามารถที่มีประสิทธิภาพมากและทรงพลังอย่างน่าขันเมื่อเขาได้เข้าใจกฎของโลกใบนี้แล้วเวดาร่าก็ได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอำนาจที่สมบูรณ์แบบและไร้เหตุผลของโลกใบนี้ดังนั้นเวดาร่าจึงได้ประสบความสำเร็จในการได้รับความเคารพจากสิ่งที่เขาได้มีอยู่ทั้งหมดและเวดาร่าก็ได้พูดออกมาอีกว่าข้าเดาเองว่าตัวเจ้าเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันแต่ที่สำคัญกว่านั้นชาชา เธอจะต้องลองใช้ร่างกายนั้นให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น เวลาล่าก็พูดจบการสนทนาในขณะที่เขาก็ยังคงดูดีอยู่ ตอนนี้ชาชาก็ได้รู้สึกเคารพในตัวของเวดาร่ามากยิ่งขึ้น ชาชาถูกเวดาร่าหลอกอย่างสมบูรณ์ และเธอเองก็ไม่ได้สงสัยในตัวของเวดาร่าเลย ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า